Traffic Channel TV Online.
คุณผมสมศักดิ์ ฮีระลุ่มผู้สื่อข่าวภาคสนาม Traffic Channel TV Online หรือสโลแกนใหม่ที่บก.ตั้งให้ นักข่าวหนีเที่ยว แต่ไม่ได้เที่ยวไปไหนครับ เที่ยวมาหาข่าวที่ดีๆ มีสาระและก็ว่องไว วันนี้ผมมายืนอยู่ที่จุดกรมราชทัณฑ์จังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้ทางกรมราชทัณฑ์ได้ เชิญ หน่วยข้าราชการเรือนจำนะครับ มาร่วมพิธีทำบุญ ใส่บาตรนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล นะครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพข่าวกันเลยครับ
เมื่อวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 8 นาฬิกา นายสหการณ์ เพ็ชรนรินทร์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2567 เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 โดยมีนายสิทธิ สุทธิวงศ์ รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ฝ่ายบริหาร ผู้อำนวยการสำนักกองข้าราชการ เจ้าหน้าที่สังกัดส่วนกลางกรมราชทัณฑ์ และผู้แทนหน่วยงานภายนอกได้แก่ กรมคุมประพฤติ สำนักงานปปส.สำนักงานสรรพสามิตภาค 1 สำนักงานที่ดินจังหวัดนนทบุรี ร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่ในสังกัด มีจิตสำนึกที่ดีในการปฏิบัติราชการ เกิดความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างหน่วยงานภาคีภายนอก และกระตุ้นให้เกิดการตระหนักถึงคุณธรรม จริยธรรมในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ โดยได้นิมนต์พระสงฆ์รับบิณฑบาตจำนวน 9 รูป จากวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร ณ ห้องสัมมนากรมราชทัณฑ์ชั้น 3
Traffic Channel TV Online.